ผมอ่านหนังสือพิมพ์ หน้าหนึ่งฮะมีมีข่าวผู้หญิงตายท้องกลม แล้วก็ เขาพาดหัวหัวข่าวว่า หนังนาคมันมีเรื่องแปลกตรงที่ว่าชาวบ้านไม่ยอมให้ญาติญาติของคนตายเนี่ยทำพิธีเผาศพ เพราะด้วยเหตุผลเพราะว่าเขาตายตายเป็นมีท้องแล้วตายท้องกลมอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตายโหง แบบไม่น่าเชื่อว่า ว่าปีพศสองพันเนี่ย คนไทยเรายังมีความเชื่อแบบนี้หลงเหลืออยู่ดูแล้วสยองก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจอยากจะทำหนัง
เอ่อ ความแตกต่างของหนังเรื่องเรื่องเฮี้ยนกับเรื่องอื่นเนี่ยจะเป็นที่ตรงเรื่องราวของเราเราเราจะมีมีแง่มุมต่างๆที่ที่ที่แฝงเข้าไปในหนังนะความแตกต่างมันจะอยู่ตรงที่ว่า เอ่อนอกจากความเป็นหนังผีที่น่ากลัวแล้วเราจะมีเรื่องของการ ความมีที่มาที่ไปและเหตุผลของผีที่ประการการมาของผีการปรากฏตัวแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีที่มาที่ไปว่าผีตัวนี้ปรากฏตัวทำไมมันคือไม่ใช่ว่าผีที่จะมาเข้ามาแต่ว่าทุกครั้งที่เข้ามาเขาเพื่อจะบอกอะไรเพื่อจะสื่อความหมายอะไรให้กับคนดูเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่แบบว่าเป็นผีที่มาแหวะแหกอกหลอกนะแล้วก็มันจะมีเรื่องราวของ แง่มุมแง่คิดบางอย่างที่ผมพยายามใส่เข้าไปให้ให้มันให้คนดูได้ดูดูหนังจบแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอืมมันมีอะไรที่ที่ที่เราน่าค้นหาน่าน่าน่าจับต้องได้อะไรเงี้ย คือหนังผีเนี่ยมันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการคู่กันกับกับกับการแต่งหน้าเอฟเฟกต์ใช่ไหมนี่เราก็เลยต้องใช้วิธีการแต่งหน้าที่แบบว่าการตีความแต่งหน้าคือ
ค่ะ
เราจะไม่ใช้ผีที่แบบเป็นหน้าเต้นเละตลอดเวลาเป็นการพัฒนาการของผี
อืม
ผีตัวนี้เป็นผีที่มีมีการปรากฏตัวแต่ละครั้งเขามีเหตุผลว่าทำไมปรากฏตัวให้คนคนหนึ่งเห็นเพราะฉะนั้นการมาแต่ละครั้งมันจะมี มันจะมีความหมายเช่นมาครั้งแรกอาจจะต้องการให้เห็นหน้าสภาพศพตอนตอนที่เขาตายครั้งที่สองอยากให้เขาเห็นตอนที่เขาถูกผ่าท้องส่วนครั้งที่สามที่สี่ห้าก็เป็นภาพที่ตอนที่เขาเขาเริ่มเน่าแล้วให้เขาเพื่อวิงวอนให้คนคนนี้มาช่วยเหลือเขา
เรื่องนะคะในเรื่องเอ่อชื่อปอนะคะก็เป็น เด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งนะคะแต่ว่าเอ่อวันหนึ่งก็ถูกลาก <laughs> ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่ตัวเองก็คิดว่า ไม่ตัวเองไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ๆก็ถูกผีหลอกแล้วก็แบบว่าคือไม่ได้หลอกเฉยๆหลอกแบบขอความช่วยเหลือด้วยอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็เลยคล้ายๆว่าจริงๆก็ไม่ได้เต็มใจจะช่วยเท่าไหร่แต่ว่าอยากจะให้
อืม อืม
อยากจะคล้ายๆว่า คือคนน่ะเขาเข้าใจเราผิดอยู่อะเราก็อยากจะแก้แก้ไขตรงนั้นนะให้เขาแบบว่าให้เข้าใจเรามากขึ้นแต่การยิ่งแก้มันยิ่งถลำลึก
ผีบ้า ตามเราเป็นกูไปถึงไหนวะ กูไม่ทำอะไรให้มึง มึงมาเลยมึงมาเลยกูไม่กลัวมึงแล้วเนี่ย มึงมาแต่แล้วใช่ไหมนี่ไงนี่ไงกูอยู่ข้างคนมึงหากูสิกูถามมึงมึงได้ยินไหมมึงออกมาเดี๋ยวนี้นะ มึงออกมานะ มึงอย่ามาหลอกกูอีก
ในเรื่องคือเป็นไหม คือไหมเนี่ยเขาก็คือ
ค่ะ
อืมตอนแรกพื้นฐานเดิมก็คือเป็นเด็กสาวซึ่งแบบเหมือนที่เราบุเห็นทั่วไปคือเป็นเด็กนักเรียนธรรมดาอะไรเงี้ย คือแต่ณจุดหนึ่งคือเขาเป็นคนที่ขาดในเรื่องของความรักอะไรเงี้ยพอเมื่อมีคนมาเติมให้เขาเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าความรักเนี่ยต้องอยู่กับเขาอยู่กับเขาตลอด
จริงๆมันประเด็นที่แฝงไว้ในหนังเนี่ยมันมีประเด็นหลักๆคือสองประเด็นนะครับประเด็นแรกคือเรื่องความเชื่อของคนอย่างที่ผมบอกแต่แรกว่า เราเราคิดว่าคนเรามันเชื่อเวลาเชื่อเรื่องเรื่องเนี้ยเรื่องเรื่องลึกลับมากๆเนี่ย แล้วเกิดความโลภเกิดความกลัวเกิดความเกิดความไม่ได้ไตร่ตรองอย่างมีเหตุผลมันทำให้เกิดความเฮี้ยนในใจเรา พอเรากลัวปุ๊บเราทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะไรเงี้ยนี่คือผมคิดว่านี่คือประเด็นของความเฮี้ยนของในใจคนมากกว่าความเฮี้ยนของผี
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นเรื่องของความผูกพันระหว่างแม่กับลูกเพราะเรื่องหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ผีตาทั้งกลมคนที่ถูกผ่าท้องเอาลูกออกเนี่ยเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องแม่กับลูกจะเป็นประเด็นที่สองที่เรานำเสนอแฝงไว้ในในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ค่ะ